สวัสดีค่ะ ลูกพีชสาวกะเหรี่ยงแดงนะคะ วันนี้พีชจะไปเที่ยวบ้านคุณยายนะคะ เพราะว่าในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะ พีชชอบไปอยู่บ้านยายมากนะคะ ไปอยู่ทุกวัน ไปอยู่ทุกเช้านะคะ ไม่รู้ทำไม เพราะว่าติดใจกับข้าวฝีมือคุณยายนะคะ จริงๆก็ ที่บ้านคุณยายเนี่ยส่วนมากจะมีน้ำพริกนะคะ ถ้าเปิดฝาชีมาก็จะเจอสิ่งแรกก็คือน้ำพริกนะคะ แล้วก็ผักต้ม แต่เป็นอะไรไม่รู้นะคะ แค่น้ำพริก อ่าคุณยายตำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวาน แล้วก็จนถึงตอนเช้านะคะ ก็ยังอร่อยนะคะ เพราะว่ากินกับข้าวบนดอยเนี่ยมันคือคือความอร่อยอย่างหนึ่งก็คือ ถึงแม้จะข้ามคืนแล้วอ่ะก็ยังอร่อยนะคะ วันนี้พี่ก็เลยว่าจะไปฝากท้องบ้านคุณยายสักหน่อยนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้กินบ้างแต่ น่าจะมีแหละน้ำพริก แล้วก็เดี๋ยวพี่จะหาอะไรไปฝากคุณยายเพิ่มอีกสักหน่อยเดี๋ยวไปเจอกันบ้านคุณยายนะคะ ค่ะ ตอนนี้พีชก็มาถึงร้านค้าแล้วนะคะ ร้านค้าในหมู่บ้านของคุณยายนะคะ พีชว่าจะซื้ออะไรไปฝากคุณยายสักหน่อยนะคะ น่าจะซื้อน้ำ คุณยายชอบกินน้ำมะขามนะคะ ต้องซื้อไปฝากคุณยายสักหน่อย พอดีว่าเรื่องของเรื่องนะคะ พีชไม่ได้ไปหาคุณยายมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่าที่อาทิตย์ที่ผ่านมาพีชสอบนะคะ พีชก็เลยไม่ได้มีเวลาไปหา ก็เลยเออคุณยายก็เลยมีงอนนิดหน่อยนะคะ ว่าทำไมพีชไม่มาหาเลย บอกที่คุณพ่อนะคะ พีชก็เลยว่าวันนี้จะทำภารกิจไปง้อคุณยายสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า จะมีอะไรขายบ้าง น่าจะซื้อขนมซื้อน้ำหรือว่าอะไรไปให้คุณยายสักหน่อยนะคะ แต่จะไปแบบไม่บอกคุณยายนะคะ จะไม่ได้โทรบอกนะคะ พี่จะแอบไปไปง้อไปง้อคุณยายหน่อยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะมีอะไรขายบ้าง ค่ะถึงร้านค้าแล้วนะคะ อยากได้ผักชีสักหน่อย มาเท่าไหร่คะป้า ห้าบาทใช่ไหม ผักชี ชี
เหลือกำเดียว
คะ
เหลือกำเดียวเมื่อกี้
อ๋อเหลือกำเดียวอ๋อแล้วก็ซื้อซื้อน้ำมีน้ำมะขามไหมคะ ไม่มีมีแต่มี
น้ำมะขามอยู่ข้างในหรือเปล่า
อ๋ออยู่ข้างในเหรอคะ น่ารักป้าเป็นคนน่ารักมากค่ะ มีไหมคะป้า ถ้าไม่มีเอาลิ้นจี่ก็ได้
เออนี่หมดทางก่อนเอานี่สีแม่นะ
ลิ้นจี่ก็ได้ค่ะ เย็นเย็น ซื้อขนม
นี่สีกับอะไร
ลิ้นจี่อย่างเดียวค่ะป้าแล้วก็ สามอย่างนะคะ
สามอย่าง
ค่ะเท่าไหร่คะ
สามอย่าง
เดี๋ยวไปเจอกันบ้านคุณยาย ค่ะตอนนี้พิชก็ได้ของไปฝากคุณยายแล้วนะคะเอาแค่อันนี้เขาเรียกว่าขนม ขนมข้าวขนมอะไรนะข้าวแตนหรือเปล่า แล้วก็น้ำพอดีไม่มีน้ำมะขามนะคะไม่เป็นไร แต่ก็น้ำเย็นๆชื่นใจได้อยู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะเดินทางต่อไปที่บ้านคุณยายนะคะ ต้องขึ้นดอยไปแต่ว่าพี่จะไม่พี่จะไม่ไปจอด ปกติพี่จะจอดรถในบ้านคุณยายนะคะ แต่วันนี้พี่จะไม่จอดนะคะ พี่จะจอดข้างนอกแล้วพี่จะเดินไปนะคะ พี่จะเดินไปเอาแต่ว่าไม่รู้ว่าคุณยายจะรู้ไหมว่ามีคนมา เพราะว่าที่บ้านมีบริการดสองตัวนะคะ บ้านคุณยายมีบริการดสองตัวนะคะ ถ้าเห่าพิษก็คุณยายจะรู้แน่นอนเลยคนมา แต่ถ้าไม่เห่าก็เราก็จะแอบย่องเข้าไป <laughs> เราก็จะแอบย่องเข้าไปนะคะ เดี๋ยวไปหาคุณยายกันก่อนนะคะ ตอนนี้พิษมาถึงบ้านคุณยายแล้วนะคะ แล้วก็เจอบริการดจริง ๆ ด้วยค่ะ แต่ว่าคุณยายยังไม่ยังไม่เห็นพี่นะพ่อโอเดวเตโอเดเฮีย
โอ้อะอะไร
สวัสดีค่ะ เจอคุณยายแล้วนะคะ
อะไรว่า
เนเมเจ
แต่ว่าพี่น้องประชาชนก็อย่าลืม
อ๋ออินเดีย
ว่าลืม
มาเออจ้ะ
ออกว่าเลือกตั้ง
ข้าวมู
ขอเฮาคณะ
ผิดบันเนข้าวมู
คู่มือมาใช้สิทธิ์จอมฮะ
แค่สวัสดีหน่อย
อย่าลืมออกว่า
ได้จ้ะ
ไม่ได้ ใครมาไม่รู้นะคะ
ฉับเปีย
นะ
แน่ว่าแล้ว คิดไว้แล้วนะคะ ว่าต้องมีน้ำพริกจริง ๆ ด้วยนะคะ มีน้ำพริกจริง ๆ ด้วย
ห้ามนะ
พูดไว้มีฮะ
ช่วยแบบ
อ๋อเสื้อสีแห้ว ได้บนเหนือ
อืม
อืมยังหอมอยู่เลยนะคะเนี่ยคุณยายบอกว่าตำไว้แต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
เอามาให้
ข้าวมูฮะ
ข้อมูลดีครับ
ข้าวมูลดีคระ อวีฮะอวีฮะ พิดว่าแล้วนะคะ ว่าต้องมีน้ำพริกจริง ๆ ด้วยนะคะ ปรีบันไดมาผาชีนะไม่ใช่ไหมเสียมาเสียให้ใช่นะ
วันที่เศร้าวันที่เศร้ากันนะใครขาก็ป่ามาเนี่ย
น้ำมะขามเหรอฮะ
เออ
หากินข้าว
เอ๋ทวะ ชิแม่เนี่ยเนี่ยเมซุยเด้ไปนะ เมได้มาเจอดอ
โอ้ยแม่ก็สิ่งนั้นด้านนะ
อ๋อเดี๋ยวสิ ยายบอกว่ายายทำกับข้าว เป็นแกงแตงนะคะ
เดินเดิน
อ๋อเอาเห็นมีอะไรเลย ไม่ <laughs> เห็นมีเลยคุณยายอืมกันเลยตัวเอ๋แม่แม่วีแม่ บอกคุณยายนะคะ ว่าให้ลองชิมดูอร่อยนะ เอาวีอ่ะ เอาวีอ่ะ
มี
แน่เอาวีแปลว่าอร่อยนะคะ
เออ
อืม เดี๋ยว
โอ้ได้เด้อ เจ็บตัว
คุณยายดีใจมากนะคะ ที่มาเที่ยว
เ
เดี๋ยวแบบ น่ะตะบุย <laughs> อืมเอาวีไหมอ่ะ ฮะ
อ่ะช่วยตัวไหม
อืมเอาชื่อเหรอ
ช่วยฮะ
อ้าวอ้าว ไม่ สรุปว่าวันนี้ทำภารกิจสำเร็จนะคะ คุณยายก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ไม่ได้พูดอะไรที่พีชไม่มาหาเลย แต่ไปพูดในโทรศัพท์นะคะ แต่ก็มาหามาหาค่ะมาหาตลอดนะคะ ก็ในเมื่อเรามี <coughs> มีโอกาสที่จะดูแลเขานะคะ เราก็ต้องดูแลเขาตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ถ้าเราไม่มีโอกาสที่จะได้ดูแลแล้วเราก็จะเสียดายนะคะ วันนี้ก็พี่ถือว่า ก็ดีใจแล้วค่ะที่ได้มาเที่ยวหาคุณยายนะคะ ในหนึ่งอาทิตย์ที่ไม่ได้มาเที่ยวหานะคะ ดูคุณยายทำหน้า <laughs> ดูคุณยายทำหน้าสิคะ จอนี่เพอ แต่บุ้ย บายบายมาบายบาย บายบาย ค่ะวันนี้ก็มาหาคุณยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว วันนี้พีชก็แค่อยากจะมาหาเฉยๆ ก็ซื้อขนมขนมมาให้นะคะ อ๋อแต่ว่าร้อนนะคะ ร้อน ถือว่าร้อนแต่ว่าก็เย็นอยู่เย็นกว่าที่บ้านพีชนะคะ โอ้โห เห็นวิวเห็นวิวมาเห็นวิว พี่พี่ชอบถ่ายรูปมุมนี้นะคะทำไมไม่รู้ ชอบถ่ายรูปมุมนี้ของบ้านคุณยายมาก พอถ่ายแล้วแบบเห็นภูเขาเห็นท้องฟ้าชัดเจนมากเลยทราบไหมแม่ตอนนี้ก็นั่งอยู่ที่ศาลานะคะ คุณยายบอกว่าอยากจะลองใส่แว่นตาพีชดูนะคะ <laughs> เป็นแว่นตาสายตานะคะ
Aba.
อาเชียไม่เถาะ
Okay.
นี่วัยรุ่นขึ้นมาเลย <laughs> มองเห็นชัดไหมคะ มองเห็นชัดไหมคะ
Hey. Oh.
ค่ะ คุณยายก็ <laughs> คุณยายอยากใส่นะคะ เป็นแว่นสายตาแล้วก็กรองแสงธรรมดานะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นแว่นสายตาสั้นอะไรขนาดนั้นนะคะ ค่ะวันนี้ก็ภารกิจสำเร็จนะคะ ยังไงพี่จะล่ำลาคลิปไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจพี่เสมอเลยนะคะ ค่ะต้องขอบคุณพี่ๆทุก ๆ คนจริง ๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามพีชนะคะ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เนี่ยพีชอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็พยายามไปตอบทุกคอมเมนต์ของพี่ๆนะคะ ยังไงวันนี้พีชลาไปก่อนนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ